พรานล่าผี ภาคที่สาม จอมราชันแห่งมนตรา โดยร้อยหนาม ตอนที่สิบ ทั้งพรานเปลวและเครือต่างเร่งรุดเดินทางแต่สัญชาตญาณพรานนักล่าของพรานเปลวยังไม่ละทิ้งความหวาดระแวงภัยแม้จะรีบร้อนเดินทางแต่ประสาทและสัญชาตญาณยังตื่นตัวเต็มที่ พรานเปลวออกเดินนำหน้าร่างของเขาห่างจากเครือเกือบสองเมตรโสตประสาทอันปราดเปรียวแว่วเสียงวัตถุแหวกอากาศพุ่งวาบมาที่ร่างของเขาอย่างรวดเร็ว พรานเปลวโยกร่างหลบออกไปทางด้านขวาอย่างว่องไวคล้ายเหยี่ยวปราดเปรียวฉวัดเฉวียนร่างกลางอากาศลูกศรที่พุ่งตรงมาอย่างเร่งร้อนพุ่งผ่านร่างของเขาไปอย่างเฉียดฉิวจนพรานหนุ่มผู้นำแห่งหมู่บ้านชายดงใจหายวาบแต่ในขณะที่โยกร่างหลบหลีกอันตรายเขายังส่งเสียงร้องเตือนภัยหญิงสาวหลบชึก เสียงลูกศรพุ่งวาบผ่านร่างของทั้งสองผ่านไปปักที่ต้นไม้ข้างทางด้านหลังเครือก็ว่องไวไม่น้อยเมื่อได้ยินเสียงร้องเตือนจากพรานเปลวเธอพุ่งร่างกระโจนออกไปทางด้านข้างอย่างคล่องแคล่วพุ่งกระโจนทิ้งร่างออกไปทางด้านข้างล้มกลิ้งไปกับพื้นอย่างลืมตาย เมื่อพรานเปลวหันกลับไปมองร่างหญิงสาวที่ชักนำเข้ามาจากหมู่บ้านชายดงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาอักโขเมื่อเห็นว่าเธอยังปลอดภัยไร้อันตรายหลบไปเขาตะโกนร้องสั่งออกไปอีกคราแต่ตนเองก็ต้องรีบกระโจนหลบเมื่อได้ยินเสียงวัตถุที่พุ่งแหวกอากาศตรงมาที่ร่างของเขา เมื่อหลุดพ้นวิกฤตอันตรายพอให้โล่งใจได้บ้างเล็กน้อยเขาจึงกราดสายตามองหาร่างของเครือสาวน้อยแห่งหมู่บ้านท้ายทุ่งที่ชักนำเข้ามาจากหมู่บ้านชายดง เมื่อเห็นร่างของเครือที่หลบอยู่หลังต้นไม้ห่างจากเขาไปไม่เกินสิบเมตรเธอกำลังส่งสายตามองมาที่เขาเช่นกันในประกายตานั้นแฝงความห่วงใยและในบางครายังแฝงประกายบางอย่างที่เขาไม่สามารถจะสื่อออกมาได้ แต่เมื่อได้ประสานกับสายตานั้นทำให้เขามาเกิดความรู้สึกอบอุ่นซาบซ่านอย่างประหลาด ลูกศรดอกที่สองที่พุ่งตรงมาปักตรึงอยู่ที่พื้นดินตรงตำแหน่งที่พรานเปลวสถิตอยู่เมื่อครู่หากพรานหนุ่มเชื่องช้าเพียงเสี้ยววินาทีร่างของเขาคงจะถูกศรปักตรึงทะลุร่างกลับกลายเป็นผีป่าไปแล้ว จากภูมิทัศน์ที่สังเกตเห็นเมื่อครู่ทำให้พรานเปลวคาดคะเนได้ว่าเพชฌฆาตที่ลอบทำร้ายเขาคงจะซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งใบหนาแน่น ที่อยู่ห่างไปประมาณสิบห้าวาน่าจะเป็นที่ซ่อนตัว และก็เป็นไปตามที่คาดการเมื่อพรานเปลวโผล่หน้าออกไปดูลูกศรดอกที่สามก็พุ่งตรงมาที่ร่างของเขาทันควันพรานเปลวหลบฉากกลับมาที่หลังต้นไม้จากนั้นเขารีบโผล่ออกไปอีกด้านหนึ่งของต้นไม้ใหญ่ปืนในมือลั่นไกลไปยังเป้าหมายที่หมายตาเอาไว้ทันควัน เปรี้ยง เศษใบไม้ร่วงกราวด้วยอานุภาพจากกระสุนปืนในมือพรานเปลวหลังจากนั้นความเงียบงันพลันบังเกิดขึ้นเมื่อไม่มีฝ่ายใดเคลื่อนไหวคล้ายทั้งสองกำลังคุมเชิงกันอยู่ เวลาเคลื่อนคล้อยผ่านไปแต่คล้ายช่วงกาลเวลาเหมือนหยุดชะงักความเงียบงันแผ่เข้าปกคลุมบรรยากาศอึดอัดจนเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง พรานเปลวหันไปมองร่างของเครือแต่กลับไม่พบร่างของหญิงสาวคาดว่าหญิงสาวคงจะหลบหนีไปแล้วตามคำสั่งที่เขาตะโกนออกไปเมื่อครู่ พรานเปลวผู้นำหมู่บ้านชายดงลอบถอนใจอย่างโล่งอกในเมื่อเวลานี้ไม่มีเครืออยู่ด้วยเท่ากับว่าเขาเผชิญหน้ากับศัตรูเพียงลำพังอย่างน้อยในเวลานี้เขาจะได้ต่อสู้กับศัตรูที่ลอบทำร้ายเขาได้อย่างไม่ต้องพะวักพะวง ชึก เสียงลูกศรพุ่งตรงเข้าปักต้นไม้พรานเปลวเบี่ยงตัวหลบโดยสัญชาตญาณจากนั้นจึงโผล่ออกไปอีกด้านจ่อปืนยิงสกัดออกไปอีกนัดเปรี้ยง เศษใบไม้ร่วงกราวด้วยอานุภาพจากกระสุนปืนในมือพรานเปลวหลังจากนั้นความเงียบงันก็พลันบังเกิดขึ้นเมื่อไม่มีฝ่ายใดเคลื่อนไหวคล้ายทั้งสองฝ่ายกำลังเฝ้าคุมเชิงกันอยู่ พรานเปลวจิตใจระทึกแต่หาได้หวั่นไหวหวาดกลัวไม่เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแม้วิกฤตจะร้ายแรงแต่ยังเชื่อมั่นว่าเวลานี้เขายังพอรับมือได้ หลังจากที่เครือพุ่งร่างกลิ้งหลบรอดจากลูกศรปริศนาดอกแรกเธอก็เพ่นผลตรงไปที่โคนต้นไม้ใหญ่เพื่อใช้เป็นที่กำบังร่างให้ปลอดภัยชั่วคราวแต่เมื่อได้ยินเสียงร้องตะโกนของพรานเปลวให้เธอหนีหญิงสาวจึงขบคิดได้ว่าเวลานี้เป็นช่วงโอกาสเหมาะสมที่สุดที่เธอจะปลีกตัวไปติดตามค้นหาผู้ใหญ่ลอยพี่ชายของเธอ หญิงสาวเหลียวหน้ากราดสายตามองไปรอบตัวเพื่อสำรวจเส้นทางหลบหนีเมื่อลูกดอกลูกที่สองพุ่งวาบตรงไปปักตรึงที่ต้นไม้ที่พรานเปลวใช้หลบซ่อนตัวอยู่เธอจึงพุ่งร่างตรงไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่อีกต้นที่หมายตาเอาไว้ล่วงหน้า เครือกระชับปืนในมือแนบแน่นพลางตัดสินใจทันควันพุ่งร่างกระโจนเพ่นผลอีกครั้งอย่างรวดเร็วร่างของเธอก็หลบเร้นหายเข้าไปในพงไพร เธอยังได้ยินเสียงปืนที่พรานเปลวยิงออกไปตอบโต้กับศัตรูมือธนูปริศนาแต่เวลานี้เธอไม่สนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่อีกในความคิดที่กำลังกระตุ้นเตือนอยู่ในสมองมีเพียงการติดตามค้นหาพี่ชายเท่านั้น เครือไม่แน่ใจว่าผู้ใหญ่ลอยเวลานี้อยู่ที่ใดแต่เชื่อมั่นว่ายังคงมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอนเธอตัดสินใจเริ่มต้นค้นหาผู้ใหญ่ลอยที่หมู่บ้านก่อนจากนั้นจึงค่อยๆสืบเสาะตามแนวป่าไปตามลำดับ ในขณะที่เธอกำลังจะวิ่งผ่านจอมปลวกขนาดใหญ่คล้ายภูเขาย่อมๆลูกหนึ่งพลันก็ได้ยินเสียงเหยียบย่ำดังแว่วตรงมาในระยะกระชั้น เครือรีบเบี่ยงตัวหลบหลังจอมปลวกทันควันเพื่อซ่อนเร้นจากเสียงฝีเท้าที่วิ่งมาโดยยังไม่สามารถจำแนกได้ว่าเป็นมิตรหรือศัตรู เสียงฝีเท้าที่กำลังวิ่งเข้ามานั้นเป็นคนอย่างแน่นอนเครือกระชับปืนในมือแน่นตั้งท่าหมายเหวี่ยงฟาดออกไปที่ร่างของผู้วิ่งเข้ามาเธอมั่นใจเต็มที่ว่าผู้ที่มาต้องเป็นศัตรูเพราะในสถานการณ์ที่วิกฤตเช่นนี้ไม่น่าจะหลงเหลือมิตรที่พอจะพึ่งพาได้รอบกายมีแต่ศัตรูรุมล้อมอยู่เต็มไปหมด เมื่อเสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาได้ระยะประชิดเครือใช้มือจับปลายปากกระบอกปืนฟาดพานท้ายปืนออกไปเต็มแรงร่างที่โผล่ออกมานั้นชะงักงันเล็กน้อยจากนั้นจึงหมุนคว้างออกไป พี่ลอยเครือตะโกนร้องออกมาอย่างปลาบปลื้มคนที่เธอพบพาในยามคับขันกลับเป็นพี่ชายของเธอที่ต้องพลัดพรากจากกันไประยะหนึ่งเพราะถูกอาจารย์คเยควบคุมบังคับเอาไว้ใช้งานเครือผู้ใหญ่ลอยอุทานออกมาอย่างแปลกประหลาดใจเมื่อได้เห็นน้องสาวของตนปรากฏกายขึ้นอย่างกระทันหัน ผู้ใหญ่ลอยแห่งหมู่บ้านท้ายทุ่งก็คล่องแคล่วรวดเร็วสมเป็นนักสู้ที่จัดแจนเมื่อครู่ที่เห็นเครือฟาดปืนออกมาเขาชะงักงันเพียงพริบตาร่างของเขาก็หมุนคว้างหลบหลีกเบี่ยงร่างออกไปอย่างมีชั้นเชิง ปืนที่ฟาดออกมาจากมือของเครือแม้จะรวดเร็วแต่ผู้ใหญ่ลอยกลับรวดเร็วยิ่งกว่าเมื่อร่างของเขายืนหยัดได้มั่นคงจึงโผล่เข้ามาหาเครืออย่างตื่นเต้น พี่ลอยฉันขอโทษไม่คิดว่าจะเป็นพี่ฉันไม่รู้จริงๆเครือละล่ำละลักออกมาเสียงสั่นแต่ผู้ใหญ่ลอยใช้สองมือรั้งสองไหล่ของเธอไว้กล่าวปลอบเบาๆไม่เป็นไรเครือเอ็งทำถูกต้องแล้วน้องพี่ในสถานการณ์ที่แวดล้อมไปด้วยอันตรายรอบด้านเช่นนี้การระมัดระวังตัวเอาไว้นั่นแหละถูกต้องแล้วละหญิงสาวพยักหน้ารับไปมาอยู่หลายครั้งอย่างตื้นตันน้ำตาเริ่มเอ่อคลอหยาดรินอย่างอัดอั้นตันใจ ฉันคิดว่าจะไม่ได้เจอพี่ลอยอีกแล้วยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะออกตามพี่ได้ที่ไหน ไม่เป็นไรหรอกเครือพี่ไม่เป็นอะไรปลอดภัยดีเองล่ะได้รับบาดเจ็บบ้างหรือเปล่า ผู้ใหญ่ลอยกล่าวถามน้ำเสียงเริ่มสั่นเครือความห่วงใยอาทรต่อน้องสาวคนเดียวที่เขาห่วงเป็นนักหนาตลอดเวลาที่พลัดพรากจากกันทำให้เขาต้องทนกล้ำกลืนอาดูรเฝ้ารอคอยโอกาสเพื่อจะหลบหนีการควบคุมของอาจารย์ขเยเพื่อมาช่วยเหลือน้องสาวที่เขาห่วงหาเอ็นดู เมื่อขบคิดได้ถึงอาจารย์ขเยสัมปชัญญะคล้ายถูกกระชากดึงกลับ ให้ได้มาอยู่กับความจริงละล่ำละลักถามออกมาเสียงพร่ารัวพรานเปลวล่ะเอ็งถูกใช้ให้ไปล่อลวงให้เดินทางมาที่หมู่บ้านตอนนี้พรานเปลวอยู่ไหน พรานเปลวเหรอกำลังสู้อยู่กับศัตรูที่คอยดักเล่นงานพวกเราในระหว่างเดินทางพรานเปลวรับมือกับมันอยู่ส่วนฉันปลีกตัวมาตามหาพี่เครือตอบออกมารัวเร็วแม้เธอจะมีอคติไม่ค่อยชื่นชอบต่อบุคลิกและสายตาที่มองเธออย่างไม่เป็นมิตรนักแต่เวลานี้เมื่อรำลึกว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายความรู้สึกของเธอกลับบังเกิดห่วงใยอย่างประหลาดยังคิดตำหนิตนเองด้วยซ้ำว่าไฉนเมื่อครู่จึงไม่รั้งอยู่ร่วมมือกับเขาเพื่อรับมือกับศัตรูที่ลอบทำร้าย เหตุใดพรานเปลวจึงขับไล่เธอออกมา เหตุผลมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือกริ่งเกรงว่าเธอจะได้รับอันตราย หากเป็นเช่นนั้นเท่ากับว่าพรานเปลวก็ห่วงใยต่อเธอซึ่งขัดกับพฤติกรรมที่แสดงออก เมื่อขบคิดได้ถึงเวลานี้เครือบังเกิดความอบอุ่นซาบซ่านขึ้นในหัวใจอย่างประหลาดยากจะบรรยายสะดุ้งขึ้นมาทันควันคว้าข้อมือของผู้ใหญ่ลอยกระชากทันที ไปพี่ลอยเราต้องกลับไปช่วยพรานเปลวก่อนที่จะสายเกินไป เดี๋ยวช้าก่อนเครือผู้ใหญ่ลอยฝืนร่างรั้งตัวเองไว้ทำให้เครือหันมามองอย่างแปลกใจผู้ใหญ่ลอยกล่าวย้ำออกมาอีกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนเราต้องขบคิดให้ดีก่อน ต้องคิดอะไรมากอีกพี่ลอยยิ่งเนิ่นนานพรานเปลวก็จะได้รับอันตรายเครือเร่งเร้าออกมาอีกอย่างตัดพ้อเริ่มมีวี่แววผิดหวังต่อพี่ชายของตนเอง ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ต้องการไปช่วยเหลือพรานเปลวแต่เราจะเร่งไปในเวลานี้ไม่ได้ ทำไม เครือย้อนถามทันควันพรานแกล่งก็กำลังได้รับอันตรายเช่นเดียวกันและต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุดผู้ใหญ่ลอยตอบเครือถึงกับสถานขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินชื่อพรานแกร่ง เครือยังรู้สึกสำนึกผิดต่อพรานแกร่งเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้พรานแกร่งพลาดพลั้งเพราะการหลอกลวงของเธอแม้ว่าเธอจะถูกบังคับจากอาจารย์ขเยก็ตามแต่ความรู้สึกผิดที่เธอกระทำยังคอยตำหนิเธออยู่เสมอมา พรานแกร่งตกอยู่ในอันตรายเขาเป็นอะไร เธอถามออกมาเสียงสั่นระรัวในใจเจ็บแปรปวดร้าวคล้ายหัวใจถูกบีบเค้นอย่างรุนแรง พรานแกร่งกำลังถูกอาจารย์ขเยทำพิธีถ่ายทอดอาคมผีกระหังเข้าสู่ร่าง เพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นผีกระหังเพื่อใช้เป็นเครื่องมือไปทำร้ายพรานพศกับพรานเปลว ผู้ใหญ่ลอยตอบออกมาช้าๆหนักแน่นร่างของเครือสั่นสะท้าน ส่วนเซคล้ายจะสิ้นเรี่ยวแรงน้ำตาเอ่อคลอเมื่อครู่พลันรินหลั่งเป็นเส้นสายอย่างสุดกลั้น แล้วแล้วเราจะทำยังไงดีเราจะช่วยพรานแกร่งได้ยังไง ผู้ใหญ่ลอยค่อยๆกล่าวออกมาอย่างใคร่ครวญทุกประการที่เขาได้กระทำขึ้นนั้นเป็นเพราะถูกบังคับบงการจากอาจารย์ขเย ที่เอาชีวิตความตายของน้องสาวของเขามาข่มขู่เพื่อบังคับใช้งานพรานพศพรานเปลวและพรานแกร่งต่างเป็นเพื่อนที่เขารักและให้ความยกย่องเสมอมา ในคราครั้งนี้เขากระทำผิดต่อเพื่อนเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสแม้เพียงน้อยนิดเขาสมควรจะกระทำการชดใช้ต่อความผิดพลาดที่ได้ร่วมก่อขึ้นเมื่อใคร่ครวญจำแนกออกมาได้เขาก็ค่อยๆกล่าวกับเครือ ทั้งพรานเปลวและก็พรานแกร่ง ต่างตกอยู่ในอันตรายด้วยกันทั้งคู่แต่พรานเปลวยังมีความสามารถที่จะดิ้นรนต่อสู้ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเพลี่ยงพล้ำแต่พรานแกร่งนี่สิกำลังตกอยู่ในอันตรายคับขันไม่มีแม้โอกาสที่จะช่วยเหลือตัวเองรอคอยรับการเชือดเฉือนอยู่ฝ่ายเดียว เขาหยุดเว้นระยะไปเล็กน้อยแล้วก็กล่าวออกมาว่าเราจะต้องแยกกันไปช่วยเหลือคราวเดียวกันทั้งพรานเปลวและก็พรานแกร่ง เครือหันมามองสบตาอย่างกล้าวแกร่งเชื่อมั่นต่อผู้ใหญ่ลอยกล่าวออกมาอย่างหนักแน่นว่า พี่ลอยไปช่วยพรานเปลวฉันจะไปช่วยพรานแกร่งเอง ผู้ใหญ่ลอยจ้องเขม็ง มองน้องสาวเมื่อพบเห็นประกายตาเด็ดเดี่ยวที่ทำให้เขาครั่นคร้ามในใจนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเหตุไฉนเครือน้องสาวของเขาจึงเปลี่ยนเป็นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวได้เช่นนี้ การไปช่วยเหลือพรานแกร่งก็อันตรายและก็การทำลายพิธีกรรมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไหนยังจะต้องเสี่ยงกับการเจอกับอาจารย์ขเยอีกพี่คิดว่า ผู้ใหญ่ลอยยังกล่าวไม่ทันจะจบเครือก็แทรกขึ้นมา พี่ลอยไม่ต้องกลัวนะฉันอาจจะทำลายพิธีของอาจารย์ขเยไม่ได้แต่อย่างน้อยต้องคอยถ่วงเวลาได้แน่ๆเพื่อรอให้พี่ช่วยเหลือพรานเปลวได้สำเร็จและก็พากันไปช่วยฉันกับพรานแกร่งอีกที ผู้ใหญ่ลอยพยักหน้าคล้อยตามเหตุผลของเครือเมื่อถึงยามคับขันเธอกลับหนักแน่นจนเขาก็คาดไม่ถึงก็ได้ตกลงตามนี้แหละเองไปช่วยพรานแกร่งส่วนพี่จะไปช่วยพรานเปลวเอง เครือพยักหน้าอย่างเลื่อนลอยจนแทบไม่ได้ยินประโยคท้ายที่ผู้ใหญ่ลอยกล่าว ระมัดระวังตัวด้วยนะเครือ หญิงสาวเดินจากผู้ใหญ่ลอยเพียงสี่ห้าเก้าจากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นเร่งฝีเท้าวิ่งหายไปในราวไพรอย่างรวดเร็ว เมื่อร่างของเครือหายลับไปแล้วผู้ใหญ่ลอยจึงเร่งรุดเพื่อไปช่วยเหลือพรานเปลวทันทีและที่สำคัญเขาล่วงรู้อยู่แล้วว่า ผู้ที่ลอบทำร้ายพรานเปลวก็คือพรานพจน์ที่ถูกอาจารย์ขเยครอบงำบงการให้มาลอบสังหารเพื่อนรักนั่นเอง เวลาผ่านไปแต่ยังไม่มีฝ่ายใดเคลื่อนไหวทั้งพรานเปลวและผู้หลบซ่อนรอคอยจ้องสังหารพรานเปลวยังกราดสายตาไปรอบบริเวณเพื่อศึกษาทางหลบหนีและหนทางตอบโต้ในคราวเดียวกัน ผู้ซุ่มซ่อนยังคงเร้นกายอย่างสงบแต่ทว่าในความสงบที่คล้ายคลื่นใต้น้ำรอคอยการเปิดฉากจู่โจมอีกครั้งอย่างดุดันและรุนแรง จากการลอบสังเกตด้วยสายตาที่จัดเจนทำให้พรานเปลวคาดคะเนได้ว่าบุคคลที่เฝ้าคอยทำร้ายเขาอยู่นั้นซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่เขาคาดการเอาไว้แต่แรกเขาแซงโผล่ร่างออกไปเล็กน้อยลูกดอกหนึ่งก็ถูกยิงออกมาอย่างรวดเร็วเขาหลบฉากเข้ามาด้วยความว่องไว นั่นเท่ากับว่าความเคลื่อนไหวของเขาตกอยู่ภายใต้สายตาของมันอย่างละเอียดนับว่าเป็นคู่มือที่น่ากลัวจริงๆทันใดนั้นพรานเปลวพลันได้ยินเสียงที่ดังเหยียบย่ำแว่วมาทางด้านซ้ายมือพรานเปลวขยับปืนในมือเล็งไปในทิศทางที่ปรากฏเสียงดังขึ้นทันที เจ้าของร่างที่โผล่ออกมาคือผู้ใหญ่ลอยพรานเปลวย่อมรู้จักผู้ใหญ่ลอยผู้นำแห่งหมู่บ้านท้ายทุ่งเป็นอย่างดีซึ่งเคยไปมาหาสู่กันบ่อยครั้ง พรานเปลวพรานเปลวหยุดก่อนอย่าสู้กันผู้ใหญ่ลอยส่งเสียงร้องเรียกออกมาจากนั้นร่างจึงพุ่งถลาเข้าไปหาพรานเปลว แต่ก่อนที่พรานหนุ่มแห่งหมู่บ้านชายดงจะทันได้ส่งเสียงห้ามปรามเตือนอันตรายมัจจุราชก็เดินทางมาถึงตัวของผู้ใหญ่ลอยเมื่อลูกศรเพชฌฆาตพุ่งตรงเข้ามาปักตรึงที่สวงอกของผู้ใหญ่อย่างแม่นยำร่างของผู้ใหญ่ลอยพังงะหงายความเจ็บปวดโลดแล่นไปทั่วสารพางร่างของเขาทรุดลงไปกองอยู่กับพื้นลมหายใจกำลังจะหลุดลอยออกจากร่างก่อนสิ้นใจเขาจ้องมองร่างของพรานเปลวอย่างสำนึกผิดกล่าวออกมาว่าพรานแกลงไปช่วยพรานแกลงอย่าอย่าสู้กันนั่นนั่นก็คือ สำนึกสุดท้ายของผู้ใหญ่ลอยจะห้ามเตือนพรานเปลวแต่กล่าวไม่ทันจะจบประโยคก็สิ้นใจ เหงื่อเม็ดป้องๆผุดพราวทั่วร่างของพรานเปลวเขาคิดไม่ถึงว่าจะต้องมาเห็นการตายต่อหน้าต่อตาของคนคุ้นเคยโดยที่ไม่ทันให้การช่วยเหลือไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครเขาเชื่อมั่นว่ามันต้องไม่ปล่อยให้เขามีชีวิตรอดกลับไปเป็นแน่ แต่พรานหนุ่มหาได้หวั่นเกรงต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นในเมื่อเขาเคยเผชิญผชันตรายมาแล้วหลายครั้งหลายครายังรอดมาได้เชื่อว่าครั้งนี้เขาก็ต้องรอดได้เช่นกัน ในเมื่อ คนผู้นั้นใช้อาวุธที่ด้อยอานุภาพกว่าเขา หากเขายังเอาตัวรอดไม่ได้ก็เสียทีที่ผู้คนยกย่องให้เป็นยอดพราน ลูกศรที่ปลิดชีวิตผู้ใหญ่ลอยที่พรานเปลวเห็นนั้นทำให้เขานึกถึงพรานพจน์ขึ้นมาทันควันเวลานี้หากมีพรานพจน์อยู่ด้วยรับรองว่ามันผู้นี้ต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับพรานพจน์ จากลูกศรที่ยิงออกมาทั้งสี่ดอกทำให้เขาคาดเดาตำแหน่งของศัตรูได้จัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่คาดการเอาไว้แต่แรก พรานเปลวซ่อนกายรอคอยอย่างใจจดใจจ่อปืนในมือเล็งตรงไปที่ตำแหน่งที่หมายตาหากพบเห็นสิ่งผิดปกติเขาจะลั่นไกปลดปล่อยกระสุนทันที เวลาผ่านไปเนิ่นนานบนต้นไม้ใหญ่ที่ผู้นำแห่งหมู่บ้านชายดงหมายตายังไม่มีความเคลื่อนไหวคาดว่าผู้ที่คอยจ้องเล่นงานเขาก็รอคอยโอกาสที่เขาพลั้งเผลอเช่นกัน ช่วงเวลานี้ต้องอาศัยความหนักแน่นและสุขุมหากผู้ใดวู่วามคงต้องตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำศัตรูของพรานเปลวเวลานี้จัดอยู่ในชนชั้นมือฉมังระดับพระกาฬ แม้ว่าในเวลานี้พรานเปลวจะยังไม่ล่วงรู้ว่าคู่มือของเขาเป็นใครแต่คาดการได้ว่าคนคนนี้ เป็นศัตรูที่น่ากลัวจริงๆ พรานเปลวใช้ลวดลายสร้างความเคลื่อนไหวขึ้นทางด้านซ้ายของต้นไม้ที่เขาใช้เป็นที่กำบังกายแต่เขากลับโยกร่างโผล่ออกไปทางด้านขวาจากนั้นปืนในมือก็ซัดเปรี้ยงปล่อยกระสุนสังหารออกไปบนต้นไม้ใหญ่ที่หมายตาเอาไว้ แต่คู่มือของเขาก็มีชั้นเชิงเหนือธรรมดาคล้ายกับว่าจะล่วงรู้เท่าทันความเคลื่อนไหวของเขาไปเสียทุกอย่างลูกศรดอกหนึ่งถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเร่งร้อนพุ่งตรงมาที่ร่างของพรานเปลวที่โผล่พรวดออกมาจากทางด้านขวาของต้นไม้แต่เวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่พรานเปลวลั่นไกออกไปแล้วลูกศรที่พุ่งตรงมาด้วยความรวดเร็วแต่กระสุนสังหารของพรานเปลวก็รวดเร็วไม่แพ้กันลูกศรดอกนั้นพุ่งผ่านใบหน้าพรานเปลวไปอย่างเฉียดฉิวแต่กระสุนสังหารก็แหวกฝ่าอากาศพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้เช่นกัน แต่คาดว่ากระสุนสังหารนัดนั้นของพรานเปลวจะไม่สำเร็จผลเมื่อปรากฏลูกศรอีกดอกพุ่งตรงออกมาอย่างเร่งร้อนแหวกอากาศมาอย่างรวดเร็ว แต่ลูกศรที่ยิงออกมานั้นยังไม่ทันจะพุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมายพลันก็ปรากฏร่างร่างหนึ่งมีความรวดเร็วเหนือกว่าพุ่งตรงเข้ามาคว้าจับลูกศรดอกนั้นไว้ในมือร่างที่พุ่งแหวกอากาศมาด้วยความเร็วดุจสายลมนั้นคว้าจับลูกศรเอาไว้มั่นจากนั้นขณะที่ร่างของมันยังลอยตัวค้างอยู่กลางอากาศร่างของมันก็ค่อยๆหันมามองร่างพรานพศที่อยู่บนต้นไม้ด้วยแววตาดุดันมาดร้ายประกายเข่นฆ่าสาดกระจายปกคลุมรอบบริเวณ